ตัดภาพมาทางนี้มื้อนี้พี่น้อ่งเอ้ย
แม นข่อยเว้าทันได้จบ เจ้ามาบ่ทัน
เออใคร
ทางทีมงานกันสูรีกันอยู่พี่สังพี่น้องเนาะ
เช้านี่เจ้า โอ้ย
บ่มาประเทศ
คันว่าสิซื้อมาก่อนบัดย่านมันยาเย็นบาบอส
ต้องบ่ได้อยากซื้อให้กันกินเดี๋ยวนี้นะ
มันสิยาเย็นเด้ค่ะ
ว่ากินมาแซ่บอีกเนาะ
ลงมาที่สัมภาษณ์เลย
พี่น้องเอ้ย
ลงกันวันนี้บัดนี้ลงเฮ็ดตลาดบ่ได้
ลงเฮ็ดตลาด
เป็นจะได้คือมาสวยแท้มื้อนี้บาบอสสบายดีบาบอส
สบายดี
คือมาสวยแท้มื้อนี้
ประมาณแต่เซโน
ข่อยเห็นอยู่วีโวจะไปวุ่นโดด
ไปส่งเมียแล้วก็
วีโวเฮียบอสแท้นี่ข่อยว่า
มาตั้งใส่บาบากหมอนี่แน่ แล้วก็มาค้ำบาบากหมอนี่มันก็ไปแล้วชาวเส้นน่ะ
ความใดอะนะ
แล้วก็ยื่นขึ้นมาแล้วก็ตอบ
อยู่บ้าน กลางโพสี
ข่อยเขาบ่ได้ขี่วีโว่มา
เจ้าไปเซโนผู้
ข่อยขี่รถจักรมานะ
เจ้าไปเซโนผู้ใด
เดี๋ยว
เออ
ขึ้นอยู่ในหลังแปลงบนหัน
ว้าย ข่อยตาผาดบ่ซะ
โอ้ยเว้าไปโลดเจ้านะ
โอ้ย ไปนี่ต้องซื้อเมื่อนี่ต้องซื้อเลขทะเบียนรถเลขไก่ <laughs>
ตัวนี้
สงสัยบอกเลขจ้ะพี่น้องเอ้ย
ลงมาแม่พอลูกแพทย์
โจจะเข้าขึ้นมา
ลงบ่ได้ได้เพิ่นน่ะ
ลงบ่ได้นี่มาเอาแน่
ไปห้ามมาค่อยนะตู้
ข่อยว่า
กล้องคอยแน่
ข่อยเลยว่าข่อยบ่ขึ้นดอก ข่อยสิท่าอยู่ลุ่ม เอ้า
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ งวยกล้องใช้ข่อยแน่ ตอนข่อยสิลงนี่
เห็นหยังกันน่ะฮึบ
โอ้ยแต่ว่ามาหับกันบ่บอสเนาะ
บ่ฮับแล้ว
หับมันโตใหญ่เนาะ
แม่น ปาดโท
ทำนี่ได้
เสียงอุ้ยรถ
พี่น้องเอ้ย
คำบ่ตั้งใจนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เปิดคลิป
โอ้นางจมไปแวะอยู่
เว้นนั่งโจมเฮามาตับหลังหมู่เฮาเปิดคลิปเลยเฮา
เพิ่นบอกเลขบ่จักกินนี่บ่
4 5 6 4 5 6ตัวฉันแหละ
แม่น4 5 6 7 8 9 10ป่ะ
จับไปรถ
เบาลิเริ่ม เปิดกล้องแล้ว
น้องเอ้ย
แพทย์บ่บอกนี่นะ
บ่ได้ข่อยบ่หยอก สบายดีแต่ได้คือว่าบ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้ว
บอกไปเขาก็ไปกูมือ
บ่ได้เห็นกันหลายมื้อนะ ไปทางไหนเพิ่น ไปจูมือกันไปทางไหนล่ะ
ต้องบ่ได้เบิ่งคลิปกันบ่เดือนนี้
พาเมียไปขายเสื้อผ้าข่อยเห็นอยู่ได้เลย
ฮะ หาเมียไปขายเสื้อผ้า
ไปหาน้องแต่บ่
แม่นไป เยี่ยมน้องแต่
เห็นอยู่เห็นอยู่ข้อยก็ติดตามเบิ่งตลอดนั่นล่ะ
เป็นจังไดคือว่า
อ้าวน้องแต่ว้าวอยู่
รถตามเขา
เบาลิเบาแพทย์ใจดำมาลีบ่มาเยี่ยมมาคอยกันเลยเพิ่นว่า
โอ้
เป็นจังไดคือบ่ไปเยี่ยมไปคอยกันคือทางแว่ในหันใกล้ๆนึง
ก็บ่ใกล้แล้วทางเลขเก้าเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปหั้นนะบ่บอสเอ้ย
บ่ใกล้แล้วได้เนาะ
ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไส
ทางแว่มา
น้องแต่
ข้อยก็เห็นอยู่โรงหมอหั้นนะคิดว่าโรงหมอ109เนาะบ่บอสว่านะ
แม่นลุงหมอกลุ่มซะบ้านเฮาเนาะ
หมอกลุ่มบ้านเรา
ไปโรงหมอกลุ่มโรงหมอ109
พังมีคนแชทมา
แม่น
พังดังๆแล้วเนาะ
โอ้
เอ้าไผน่ะ
จักนี่
ใครเป็นยังอะนะ
ฟังไหม
ป้าวอนโอ้ เพิ่นนั่นว่ากำลังกินเฟอตู้ข่อยก็เลยว่าอยู่บ้านป้าวอน
ว่าจะมาเยี่ยมสาวใบบ่เห็นด้วย
บ่เห็นแล้ว
ถ่ายไอ้มันถ่ายคลิปมันซะ
ลาวอยู่ใช้นี่ดงอื้อบ่
บ่ทายนะบ่วัด
มันก็บ่ถ่ายเจ้าแล้ว
ไม่ลอยไม่ลอย
จังนาทีแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ลอยงามแฮงพี่น้อง
ซื้อใหม่
คักอะลีอันนี้
เปลี่ยนเคสใหม่
หน้า11
เปลี่ยนเคสใหม่
แม่น
ว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่
แบบคือเจ้าหั่นล่ะเปลี่ยนเคสใหม่เจ้าก็ได้
เปลี่ยนเคสแดงบ่ค่อย
เปลี่ยนเคสแดง
ผมมีแนวมาฝาก
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ใหม่เลยน่ะ
โทรศัพท์ใหม่
พอแพทย์นะ
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่ออกมือนั่น
แดงเคสดำก็ได้ได้
พอรถแพทย์แต่งตัวกันอยู่หันเนาะ ชื่อเท่าไรพอแพทย์ถามดีได้
กินแหน่แอปเปิ้ลนะ
เอามาผ้าสกิดเดี๋ยวนี้แหละสั้นกับบ่โตมา
โอ้ ย
15,000เพิ่นซื้อ15,000บ่าวน้อย
มาน้อยมาแล้ว
บ่าวน้อยมาแล้ว
สบายบ่
ไปสนุก
อ๋อโธ่ ไปไปไปพี่น้องเอ้ยไปหาบ่าวน้อย
สบายดีมาน้อย
เล่นแห้งได้ไงมัน
ปาโธ่เป็นจังได
เล่นเอง
เจ้าเพื่อน
สบายดีสบายด
คือีพากันถ่ายจุ๊บอยู่
โดย
ทักทายสบายดี
จังไดบัดนี้
ไปทางใดเดี๋ยวนี้
ข่าวข่าวสาวใบอยู่ทางไหน
แม่น
ชื่อปิ้งไก่มาฝากเราจ้า
เราบ่ได้อยู่นี่บ่แม่นติ เราอยู่นี่บ่
กินน้ำอ้อย
จักอยู่ไสบ่มีจุดเลยเดี๋ยวนี้
บางคนว่าอยู่ดงมาอึนี่ฮะ
โจมาอื้ออยู่ในคลิปหาละเว้าไปซื่อๆหาแหล้ว
เราบ่จื้อจุดซ้ำเราอยู่ไสเด้อ
โอ้ย
ฮะ
บ่จักซ้ำว่าอยู่ไสก็ได้
เอ้ยว่าให้ เอ้ยว่าให้พอน้องเพจไปเบิ่งยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่
ทรงสิหาน้ำยากแท้อันนี้ฮะ
ยังหาจะเข้ามาแล้วก็
แสดงว่าถ้าเจ้ายังบ่ฮู้สิไปตามหาใช่บ่
อัปเดตปาวอน
เออข่อยไปพุ่นแล้วก็สิแล่นไปเวียกอยู่สว่างเลยไปเอาไม้แล้วก็สิ้
เยี่ยว โอ
ออกมาเลย
ซื้อปิ้งไก่กับอันข้าวเหมาข้าวอันนั้นมาให้เรา
ยังบ่ฮู้จุดบ่อนอยู่
เราเว้าบ่รู้เรื่องเลย
อามีในถุงมันสิพาเปิ้นคือพ่อลูกแพทย์กินนะ
อะไรก็เดี๋ยวสิพาสิกินอยู่ดอก
สิพาคือเจ้าแล้ว
พาสู่พ่อลูกแฝดกินมันผิดกฎระเบียบแล้ววะนี่คนหนองหลายหมู่หนองหลาย
เพิ่นไปตามหาสบาย
ยังเฮ็ดอย่าง นี่แหละ แค่เสื้อใหญ่คนหนาว
เบิ่ง พี่น้องแต่ละคนใช้เกิบ โอ้ยรุ่นบักบัวแหลมเลยเดียวนี่
หนาวเด้เบาลิ
มีแต่เบาลี่ผู้เดียวนี่แหละใช่เกือบ 50,000 ตั้งแต่ยามดำนาคนมีเลยพี่แต่ว่าแบบนั้นเนาะ
บ่แลมนะได้ซื้อ 100,000 วานนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าได้บ่ในนี้
บอสเนาะ เด้พี่น้องเข้า
สปอนเซอร์ต้อง
เพิ่นบอกเลขได้เมื่อกี้นี่90 90อยู่
50,000
ว่าแล้วย่างไปเอามีดอยู่รถได้กินนี่
เอาขอบใจเอ้ยขอบใจ
มีบ่
เด้ บ่มีมีด
เออหมักม่วงบ่แม่นเพิ่นบ่ไป
แล้วเข้าของห้า
เอาพ่อน้องแพทย์
เอามีดบ่ซั่นน่ะ
มีแต่ขวดในหมูแหล้วอยู่ในช่างนะ
ของมักพ่อน้องแพทย์ได้ป่ะนี่
อันนี้โทรแพทย์ซื้อมาฝากคอยนะ
มื้อนี้มีบ่าวคำไผเนาะมาแจมน้ำมื้อนี้
มันก็บ่คบกันแล้ว
มาก่อนหมู่ได้มื้อนี้
อ่
บ่คบ
มาก่อนหมู่มื้อนี้ฮะ
า คือว่าสิโทรไปหาอันอยู่พุ่นว่าเมื่อบ้าน
ซื้อไปให้ไผอันนี้เอา
บ่ได้ไปซะ
ฮะ
ซื้อไปให้ไผ
ข่อยไว้ให้เจ้าหั้นแล้ว
คือว่าไปเซโน
เพราะว่าให้สร้างผู้ดีอัน
มาแล้วเจ้าน่ะ
มาเลยเด้ มาแต่เซโน่แหละ
เออ ไปไวมาง่ายอลิสา
ค่อยได้จ้ะ
เอาตอนเย็นเนาะ
ค่อยได้จ้ะ
เออเอาตอนเย็นเนาะ
เออกินรถไปบ่กินก็ได้กันว่าบ่อยากให้กิน
เดือนนึง
เอาแล้ว
จ้อย หากินแล้วไอ้วัดก็ได้มะ
แบ่งครึ่ง
ให้น้อยกินตัวนี้
แม่นแม่นนะ
บ่บ่บ่ กินเลย
แล้ว
พบกัน
เลยกินอิ่มเลย
นะ เอาบ่บ่
ให้น้อยนี่
คิดว่าเดี๋ยวเบาลีมาตามหลังว่าซั่น
เพิ่นได้เงินมา300เช้านี่
นี่แหละพี่น้องเนาะที่เอื้อยจูดี้เพิ่นโอนมามื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ
เอาให้น้อยกินกับเมียแล้วนี่ กิน
100
เอาให้เอา แล้วก็เพิ่มเพิ่นก็บอกเขาเอ้า
เอารถเอารถกินรถ
ไอ้ที่โทรศัพท์
ให้บ่าวน้อยกินรถ
เอารถเอารถ
ว่าเปิดสดมาบ่นอนกินรถ
ข่อยป้าไว้หันซื่อบ่แม่นทิ่ม
เก็บได้บ่
จะรูปแล้วจะไปตามหาเบิ้งเนาะ
อยู่ในหันนะบ่ดิ ในเที่ยงหน้านั่นแล้ว
อยู่ในเถียงนาบนต้นหมักไข่เน่า
อยู่บนเก้านั่นแหละ
ยันอยู่ว่างแล้วตาเข่า
เออบนนั่นแหละ
ในเชียงนาแถวนั้นบางเก้านะ
เออบนเก้า
เถียงนาบนเจ้าชื่อลาบชี
ว่าอยู่แคมป์คลองบัดถามเราว่า
แล้วเราโทรหานำแล้วเราโทร
เราบ่หับ
แม่เห็นแต่เราจุกโป้มาแล้ว
เอาไพ่ใช่ก่อนเพื่อน
เลยนะเดี๋ยวนี้เราอะ
เราเองเนี่ยเราหลีเองเรา
เอาเอง
เรา
เป็นได้ค่ะเริ่มเป็นแล้วได้ค่ะ
โยโก้มาเป็นสาว
โป้มาอยู่แต่ว่าเวลาโทรน่ะเราบ่รับ
พ่อแม่จน
ข้าเกิดมาในมีเทื่อนี่ละกิน
พ่อแม่จะให้ทำใจยังเอาชาวใบไว้ผ้าทำใจบ่ได้ที่ให้ว่านี่คนได้ยั่วเอา
หน่อยถามบอกเถิดว่า
ข่อยให้ใส่คลิปให้อันนั้นเนาะ
เออ
เอ้ามันบ่เชื่อซีมไหม
นี่ไหน
มันบ่แซ่บที่สุดเท่าที่เคยกินนะมันลองนะเอ้า
โอ้ย
อ๋อเอามีดนะมาปาด
บ่ให้ลองกัดกินแล้วนะกัดซีมคำหนึง
มันบวบมันบวบบ่
จักคอยกับบ่จักว่ามัน
ไม่ใช่มีดเด้อเสียนะ
บ่แซ่บเนาะ
เออจางนะ
เออมัน
มันขาดธาตุน้ำตาล
มันบ่รู้ว่าได
มันเบิดวิญญาณแล้ว มันมีธาตุอาหาร
เอาพ่อแพทย์เจ้าจะเดินทางไปหาชาวใบครับบ่บอดเบาน้อย
แม่นกะว่า
เอาพ่อกับไพ่ไปน้ำเด้อ
แม่
เจ้าสิไป
ข่อยไปอยู่แล้ว
หากินแอปเปิ้ล
ข่อยไปอยู่แล้ว
วันนี้เรามาแต่หึงเลย
เป็นไงตุ
โอ้
ข่อยให้ยังบ่ได้คลิปข่อยให้พาวเมื่อซิโนอยู่นี่
เอาเงินยังกันน่ะ
เรียกเรียกเรียก
เมื่อหาน้องแต่บ่
บ่
เอาเงิน
เมื่อหาลูกแต่กับบ่ชวนบ่เดี๋ยวนี้ เมื่อหาลูกแต่กับบ่ชวนบ่
มื้ออื่นก่อนจะไปเยี่ยมน้องแต่ก่อนนะได้กันนะ
แม่น
ไปบ่
อยากไปอยู่ข่อยก็
หรือว่าเขาออก
จะมันอยู่วันไหน
เขาออกจากนี่หรือไปบ่
ไปซะ
ค่อยไปเป็นทางมือเนาะถ้ามือส่งจะได้น่ะ
บ่แล้วพุ่นข่อยก็แล่นขึ้นไปพุ่นอีกแล้วกลับมาแล้วจังเมื่อ มันบ่แม่นใกล้เนาะ
ไปหลอกเมืองเลยเนาะ
มันเป็นว้าวเลย
หลอกเมืองนะกะเอากระอ่องมาเลย
โทรให้พอน้องแพทย์ฟังดูค่ะ
รถ
ไล่อีกแล้วมือนี่ฮาว
ไล่อีกแล้ว
เอาหูเรื่องเลย
โอ้รู้แล้วไปพูดก็ได้คลิปนี่เนาะ
ให้เบาลีจบคลิปก่อนเนาะ
เอา
เอาหยอก
พ่อ
ไปผูกให้ไปผูกให้
เราบ่หับเราบ่หับ
พ่อท่านได้จะคลิปได้เลย
อันนี้นะให้ครูบาผูกให้
เรามีแต่ให้เรามีแต่ให้แต่เถิด
แล้วว่า แล้วว่าตั้งแต่พอน้องแผดซื้อโทรศัพท์ให้เราอ่ะ
ป้ากับบ่ต่อย ฮะ
เรายังบ่ได้เติมเงินเลยมีแต่โทรฟรีเราอ่ะ
เอามันมีโทรฟรีอยู่เด้
คักแท้บ่
เบอร์ใด
โอ้แม่นทั้งเบอร์ทั้งอันนั้นพร้อมมือนั่นน่ะ
โอ
บ่มีเบิดเราเว้ากันเนาะ
้
โทรตลอด
นี่
บ่มีเบิดโทรฟรี
มันมีโปรโมชั่นมันอยู่เด้เนาะ
มันจะว่า200,000หรอวะ
บ่ทันได้สมัครเด้มันจะเล่นได้อยู่เด้มื้อนั้นน่ะ
มันยังไงโทรพีอยู่ ครึ่งเดือน
แม่นบ่
เอาสรุปแล้ว
ถ้าเปิดเบอร์ใหม่เด้
สิไปจับตัวชาวใบบ่หรือสิไปเบิ่งก้อนเลยเนี่ย
ไปเบิ่งแล้วเนาะ
เบิ่งก่อนแล้วจับหายจับได้เนาะ
ไปเบิ่งยังบ่ได้จับดอกว่า
เว้าเป็นตะกบาปแล้วเจ้าก็ได้ไปจับเรา
เนาะ
เอาสิเอาไปบำบัด
บ่
ฉันเพิ่นสิจับ
ว่ะ
บ่รีว่าเจ้าทั้งเขาทั้งคุกทั้งคุกมันจะท่านไปอ่านแล้วอยากรู้ว่าโอ้
เลยเด้
ว้าวแต่ขังคุกแล้วก็ปบแล้ว
สรุปแล้วนะมือไหนล่ะเอา
ฮะ
มือไหน หลังประชาติก่อนบ่มือไหน
กะ
ต้องถามพ่อลูกแพทย์ผู้ได้อนุมัติ
โอ้ยเปิด
เออ
บ่แล้ว
ภาพ
แพทย์ได้อนุมัติ
ต้องถามแบบว่า
ปรึกษากันปรึกษากัน
ตอนนี้
ปรึกษา
พ่อลูก
ทาง
กัน
แพทย์เดี๋ยวนี้เพิ่
โอ้สบายดีเด้อ
ทั้งพ่อลุงนำ
นกำเงินมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ฮะ
ทีมงานกำลัง
ให้เพิ่นกำแน่
โซเลกันบ่
เดี๋ยว
เฮ้ย
หรือว่าให้น้อยกำบ่
โจะโลดนะเฮ้ย
คุยเรื่อง
พอลูกแพทย์กำเงินแต่ละอันนั้น
เดี๋ยวสบายไปภาพ เดี๋ยวจริงบ้านนี่บ่ได้เว้าอ้อเอ๊ะเว้าเล่น
นี่สองไอ้น้องนะเพิ่นนี่แล้วนี่
สบายดี วัดทุกท่าน
สัมมนุครัวสบายก็จักอยู่น้ำไผเดี๋ยวนี้ฮะ
สบายดีนะว่า
ยังบ่มีใบแจ้งเกิด
ต้องมีใบแจ้งเกิดแล้วอย่างนั้นได้
เห็น FC ค่อยเราบ่อยากสบายดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สบายด
สบายดี
คือีสิยาก
ตายดิ
คือสิใช้เวลาโดนอยู่ข่อยว่าเนาะ
มักดิน
เพื่อเฮาสิแล่นเอกสารเนาะ
เจ้าแล้วบอกกับไปไว้ผมเป็นอ้ายใหญ่
มันต้องละเอียดละอ่อนได้
ผู้นั่นผู้โม่เนาะ
นี่อันสองไอ้น้องแล้วเพิ่นนี่แล้วสิดำเนินการนะ
ได้จักเดือนแล้วนี่
กุมารทองบ่
กุมารทอง
เพิ่นว่าเบาลี่
บ่อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันเข้าเรื่องเลย
เพิ่นว่าเจ้านะหน้าขาวกูฮอดเมียเพิ่นว่า
ฮะ
เจ้าใส่หยังเพิ่นว่าหน้าเจ้าขาวกูฮอดเมีย
หน้าขาวได้บ่บอดได้
เอาหลายคนแล้วเว้านี่
เนาะ
เพิ่นจกขลาดที่ร้อยแล้วนี่
ฮะ
โอ้
หน้าขาวแฮง
กันเด้
สิใส่หั่น
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
บอกไปไปโยนไป
เข้าเรื่อง เข้าเรื่องเดี๋ยวนี้ฮะ
อย่า
สรุปแล้วนี่สิพากันไปหาสาวใบบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เอานี่ไปแลกเอาซะ
ไปเลาะแล้ว
ไปเลาะ
เอาก็สาบเอาไปแลก
ไปเลาะเบิ่งก่อน
แต่ว่ามีเบาะแสแล้วเนาะว่าอยู่หินน้ำอ้อยนี่
ชื่อจิ้นหมูมาให้เพิ่น เฮ็ดกิน จิ้นหมู2 โลกับกะหล่ำ
ตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยสรุปแล้วว่าอยู่หินน้ำอ้อย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาถามพ่อลูกแพทย์
หรือว่าอยู่ดงมะอึทางสาวใบ
พ่อลูกแพทย์มีจักโตแล้วเสือนะ
เชื่อได้
เพิ่นจะมาแจกได้นะ
ไปแจกบ่บอสก็ได้อยู่ประมาณ100 ปลาย
ว่าไปหาอยู่ดงเอื้อพอแห้งแล้วเนาะ
เสื้อน่ะไล่100โตตามที่เพิ่นผากมาน่ะ
เสื้อนุ่มบ่
ข่อยก็ยังบ่เห็นเชื่อได้
ป้านี่ว่าเกิดเมียเจ้าอันขายฮะ
เพิ่นว่า
ป้าโต
บ่ข่อยซื้อในตลาดวานใน 100,000ฮะ
เอ้าเดี๋ยวบ่บอสเจ้าก็ได้100ปลายบ่
200พุ่นแล้วข่อย
200ถือว่า300กว่าโตได้นี่
บ่บอส
ส่งเสื้อเด็กน้อยเด้
โอ
เชื่อเด็กน้อย
ก็พอดีแล้วช่วงนี้เพราะว่าหน้าหนาวเสื้อกัน
ประชมก็เชื่อผู้ใหญ่แล้วบ่บ่ได้
เออ
แต่ละ
หนาว
สองผิดอันให้
เฮือนน่ะมันบ่แม่นสิมีเด็กน้อยอย่างเดียวเนาะ
อันมาขายเครื่องนะบ้านนะเราได้ขายเนาะ
มีเด็กน้อยมีผู้ใหญ่เฮาไปแจก
ราคา
นั่น
เนาะ
ถูกเนาะ
แหละจะเอาไปทั้งคำทั้งหล่องเนาะ
อาหารการกินพร้อมแล้ว
คำต้องลอง
อ่ะ
ทางไหน
เอาคนทุกข์ยากหลาย
นี่
บ้านใหม่บ้านใหม่คำ
ภาคดงลิงเด้
ต้องลอง
คำต้องลอง
ต้องขึ้นไปพ้น
พาปากกล้วยเลย
กำลัง บ้านกะหลอกกะลางขึ้นไปทางคำต้องลอง
ไปถกบนเดียวเลย
ทีแรกคอยว่าบ่มีหมู่ไปชวนทีมงานมันว่าคาเวียเบิดคอยว่าสิไปกับเมียสองคนนะว่ะ
7กระสอบข่อยไปถกปีนะ
มื้อนี้คันเพิ่นได้รถแล้วเพิ่นจะไปกับเมียนะ
บ่ว่าดอกเว้าพื้น
เฮ็ดได้พ่อแพทย์เจ้าน่ะ
อย่าเพิ่นอย่าเพิ่น
กันทีมงานบ่
เอาได้เอารถจักรแล้วใช้รถจักรไปแจกแถวนั้น
ได้รถจักร แม่น
พูดของแถวนั้น
กันทีมงานบ่ว่าง
บ่ได้ให้ขึ้นไปจัง
ไปทางหน้า
หวะ
ดีเนาะ
บ่
ไปก็ได้
ให้นะ
เว้าไปทั่วเนาะ
ให้นางห้องแอแน่ว่ะ
เอาใช้รถจักรบ่ได้เอานะ
ได้รถจักรไปแล้วนะเชื่อ100โต
ไว้
เอาคุณละ50เนาะ
แม่
เว้าซ้ำเล็กน้อยแถวบ้านเนี่ยอย่าเอาแห้กันแม่
เพิ่นแน่น่ะไปเพิ่น
เพิ่น
บ่เอาลงเด้อ
ฮะ
บ่เอาลง
บ่เหลือแล้วเจอเบาลิซ้ำ
มีแต่ว่าล้มกันมือใดมือใดไปแต่เฮา
แม่น
ไปบ่คะ
หลังวันชาติไปแล้วเว้าความซื่อถ้าหลังวันชาติเฮ็ดอิหยังก็ต้องหลังวันชาติ
แม่นเฮ็ดบ่ได้ได้ตอนนี้มันเฮ็ดบ่ได้
ต้องล้างวันศาสตร์ก่อน
ไปบ่อนได้กะเจ้ากะยามได้เดี๋ยวนี้มีกฎระเบียบ
แม่น
ได้เฮ็ดหยังกะคือกระทึกนึงน้องบ่ได้
ต้องใจเย็นๆตามสเต็ป
บ่ได้กระทึกดอกว่าพื้นนั่น
อ๋อเพิ่นบ่ฮู้ได้ฮู้จักเฮาเนาะ
เอากะ ปรึกษากันหามือเนาะ
เออ
อันนี้
ในบ้านในเมืองเพิ่นแฮ่งยินดีแล้วบ้านเขาเอาเครื่องไปให้ลูกบ้านเขาเนาะ
แม่น
เข้าใจ
หนาวดิ
พอลูกแพทย์ยังใช้เสื้อบางมานะ
สองโต๊ะนี่ไปถอดเนาะ
เอ
มันฮ้อนดิ
อเพิ่นใช้เสื้อแจ็คเก็ต
โอ้
ชาวนั้นเราไปนั่นแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเราไปเวียงจันทน์แล้วโทรหาเฮาอยู่มื้อน่ะฮะ
ใช่
ไปก็
ผู้สาวมีลูกสี่คนนอนในมหาไม้กระจาดน่ะเด้
อ๋ออันที่ว่า
ผัวเราก็ไปอยู่นำกันล่ะ
สาวใบคือเก่า
ค่อยอยากฮู้ว่าอัน
กระจาดที่ว่าอันแม่เราตายแล้วเอาผ้ากระจาดห่อแล้วบ่
แม่น
เออค่อยอยากฮู้อีกครัวตัวหนึงนะ อีกครัวอันโตว่าจูดท่านอันนั่นนะโตมันเอารถจันทร์ไปจอด
กกระโดดนะบ่
โอ้โหดหู้แน่นั่นก็ได้
กกกระโดดน่ะ
เออ
ครอบครัวนั่นก็ได้
ครัวนั่นกันทุกเนี้ยครัวจูดท่านนะพอลูกแพทย์ ว่า เป็นไง
ถ้าค่อยถึกเลขมาแรงเราไปซื้อรถอีกคันหนึ่งไปได้เดี๋ยวนี้
อยู่หั่นนี่มีสองสามสามสี่ครอบครัวถือว่าหนัก
ทุกยากลูกหลายบ่มีเครื่องนุ่ง
แม่น
เอาบ่พอเว้านะตัวนี้นะ
บ่มีเครื่องนุ่ง บ่ได้ว่าพื้นเนาะวางแผนว่าการสิไปแจก
เอามื้อนี้สิตามหาชาวใบ
โดยสบายดี
สบายดีบ่บอส
ที่ไปตามหาชาวใบให้เจอบ่
สบายดีเด้อ
ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเจอหรือบ่
สบายดี
เป็นอะไรเจ้าคือนั่งพากันโซเล่กันอยู่เดี๋ยวนี้
โซเล่ว่าจะไปหาแจกเครื่อง
ไปทางใด
มันอากาศหนาวเนาะซื้อชุดกันหนาวไปแจกเด็กน้อย
เอานั่งให้น้อยกับพ่อแพทย์นั่งใกล้กันเลยเป็นอะไร
ผู้ที่ว่าจะเอาสบายไปบำบัดนี่บ่
ยืนแล้ว
สิสัมภาษณ์
ยืนใส่กันโลดนะเนี่ย
ก็เป็นคนมัน
ยืนใส่กันรถ
มือไหนสิจับสบาย
โอ้โหเจ้า
ว้าวเป็นแต่ย่านเด้บ่บอสบ่ได้จับรถ
จับไปบ้าน
ก็เป็นตาย่านเจ้าก็
บอกกันว่าเพิ่น
เอ๊ะสิจับแบบนี้
จูดทานจูดถีบรถนั้นแล้วมันหนักแล้ว
ถักโทษว่าเมื่อคืนนี่คือดีๆอยู่ใดถัดไปแต่อีตน
ก็เป็นไดตนรู้เราเป็นจังซั่นเนาะเฮ็ดจัง
ตามค่อยคาดว่านี่
คาด
เราต้องยังไปยุ่งเกี่ยวกับแนวบ่ดีอยู่
บ่แม่นใช่ไล่เด้ออันนี้เหมือนเบาดีคาดว่า
บ่เพิ่นตาม
ไอ้เทิด
คาดนะ
ต้องให้เทิดพาเราเฮ็ดเราจะเฮ็ด
ไอ้เทิดเนี่ยเราไปปลูกอ้อยไอ้เทิด
เออเรื่องปลูกอ้อยกับปลูกอ้อย
ปลูกอยู่อ้อย
แต่เรื่องอะไรกระเฮ็ดเนาะ
แต่เรื่องนั้นน่ะแน่นอนเราเห็นอยู่แล้ว
เราไปเป็นอาทิตย์ได้บ่เถิดเราตั้งแต่ตะกี้พู้น
เห็นแต่ว่าตามคาดเดา
เราบ่ได้มาเลย
เพื่อจะชาวใบเนี่ยบ่มีคนขายให้
อ๋อจ้ะ
ป้าสักกวาหน้าหนาวสาวนอน
แล้ว
ไปตามตาใบ
ไปตามเรื่องเราว่าเราอยู่จุดใด
เว้าบ่ได้น้ำดอกข่อยเว้าบ่เป็นน้ำ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปแบบ
เพราะว่า
อันนั้นเนาะไปเบิ่งเราซะก่อนเนาะ
แม่นาย
เพราะว่าเขาสิไปจับกุ้มเราเนี่ยก็
โอ้ยบ่เผาว่าแล้วก็บ่เผาว่าให้เราพูด
เว้าผิดกฎระเบียบได้แน่นน่ะ
ใน YouTube ก็เป็นได้ได้เบิ่งแต่เฮา
นี่ขนาดว่าสมมติสิอันสิไปส่งแล้วสมมติว่าอันนั้นสมมติว่าอะไรไปกันหน่อยนะไอ้น้อยจะเอามาอันนั้นจะเอาเข้ามายังบัดนี้ฮะนะก็ยังสิแบบจักแบบได้เลย
บ่ดูใจได้บางเทื่อ
แห้งน้อย
สมมุติว่าเราเป็นหยังมาเฮาก็กินแหนงแต่เฮาเป็นคนนำเราไปนะ
ต้องให้พ่อแพทย์
เจ้าว่าได้บ่แพ้ใจข่อยนี่บ่แข็งพอเรื่องแบบนี้ฮะ
คือกัน
ใจเฮาอ่อนโยนไหนเฮาบ่แข็งพอกันบ่โอลิเลยได้
ทำมอง
โอ้ยว่าเบานี่เป็นคนเลวร้ายเว้ย
ทำโจรว่า
อุ้ยข่อยยัง
พี่น้องเอ้ยบ่น้อยนี่กับพ่อน้องแพทย์ตอแหล่นี่ใจบ่แข็งพอเลยสมมุติเอาลงไปแล้วเนาะ
บอสก็คือกันแล้วบอกว่า
เอาลงไปอันบ่อนเจ้าหน้าที่แล้วไอ้น้อยเจ้า เอิ้นกะกากกะกากเท้า
บ่อยากคิดเนาะ
แม่น
น้ำตาไหลอีกละ
เออ
เจ้าต้องเด็ดขาดได้เรื่อง
เรื่องเด็ดฮะเด็ดเรื่องเด็ดฮะ
เอาเด็ดขาดมันต้อง
ให้ก็ข่อยอัดข่อยสิอยู่ทั้งหลังข่อยท่ายั่วก็แล้วกัน
คิดใส่เพื่อว่าอนาคตของสบาย
เพื่อพ้น
เจ้าสิไปคิด
เจ้า
ไอ้คำไพ่นี่แล้วก็มี
หลายอื่นแหละบ่ได้เด้
ไอ้น้องหลายได้ นักการเมือง ช่วยๆกันคือหาช่วยกันได้คำไพ่เอ้ยเนาะ
หาวิธีเบิ่ง
แม่น
หาปรึกษาเพิ่นหาบ่แม่นดอกว่าเพิ่งเส้นเพิ่งสายกับเพิ่ง
ตัวนี้ก็มันต้อง
ปรึกษาเพิ่น
มื้อเรามามัดมาหยังข่อยนี่บ่มาถ่ายแล้วบ่อยากเห็นได้ข่อยเด้
ค่อย
ป้าสิ
แฮง
บ่มัดบ่
มัด
ถ่าย
มัดบ่มัดมีแต่ว่าเฮา
บ่แม่นแนวมัดหนานี่ฮะ
ขึ้นรถแล้วก็ไปเนาะ
แม่น
แม่น
มีแต่ว่าชวนแบบว่าไปเที่ยวไปหยังแบบนี้นะเจ้าชวนเราไปแล้วก็คือแต่เก่านี่นะซื้อเครื่องซื้อหยัง
อันนั้น คันอัน
ไปนำกันใด
เอา ม
ไ
ี
ไป
ปนำกันเฮาก็ไปแต่ว่าเฮาสิขี่รถจักรตามกัน
โทรเข้ามาเอาเลยก็ได้
ไปนัดกันอยู่พุ่นเนาะ
ไปหั่น ขี่ตามกันนี่ล่ะ
เออคันได้ใบนั้นใบนี้มาครบแล้ว
อาจสิแล้วอาจสิแล้วงานวันธาตุเนาะวันนั้นวันชาติเนาะ
แต่ว่าได้เอกสารครบก่อน
มันยากมันตัวนี้ได้นี่
แม่
แม่นเพราะว่าเราต้องเฮ็ดเอกสารนี่มันสิ
จบงานบุญวันชาติก่อน
ช้า
มันยังวุ่นวาย
มันคือสิใช้เวลาโดนอยู่เพราะว่าเฮ็ดสำมะโนครัวนี่ต้องรอให้ผ่านวันชาติ ไปจึงสิ ทาง เจ้าหน้าที่เพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาว่าชาวคิดนี่นะ
อันนี้นี่
แม่น
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังกะเกียม งานเฉลิมฉลองวันชาติครบรอบ50ปีเด้เพิ่นก็ต้องได้หยุด
ข่อยตกใจได้กิน
อยู่แล้ว
นี่เป็นคำเห็นของไอ้คำไพ่กัน
เดี๋ยว
สาคำคิดของข่อยนี่นะ
ห้อง
คือสิแม่นแนวนั้น
แม่นความเจ้าแม่นความมันเดินลำบาก
แม่นเพราะว่าเฮาเฮ็ดสำมะโนครัวใหม่นี่ ช่วงนี้ ใกล้บุญวันชาติเข้ามาแล้ว
บ่ได้ทำมโนครัวไอ้คำไพ่มีแต่ว่าเมื่อให้แม่เราเฮ็ดให้ใบยังยืนที่อยู่ให้
ใบยังยืนเซ็นจำหมู่บ้านเนาะ
แม่น
แม่เราก็จักอยู่ไสเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่เรานะบ่ยากตามตัวแม่เรานะ
ช่องทางการติดต่อมันบ่มีเลย
เอาลุงเล่าก็ได้
แม่เรานะ แม่เราแล้วเมื่อตามตัว
แม่เรา
เลย เมื่อบ้านแม่เราก็เห็นรุ่นหันแล้วแม่เราเนาะ
คันแม่เราอยู่บ้านก็ใครแหละแม่เราไป
เราจะไปใช้เรา เพิ่นน่ะมันบ่ไปใช้ดอกนะ
อยู่หม้องอื่นที่มันสิยากนะ
เราจะอยู่บ้านบ่
แม่เราเอาพัวอยู่ทางขาแขก
อ้อ
จากแขกได้ยินข่าวว่า
นั่น บางคนก็ว่าอยู่ท่าแขก มันละยากข่อยว่ามันคงสิใช้เวลาอยู่
คือว่าขับรถเขาก็เบอร์ที่ช่วงเมื่อบางใดบางหนึ่งฮะในคลิปเขาฮะ
แม่นบ่
คันมี สมโนตัวเลขก็มันก็
สบาย
สบาย
แม่น
เท่าไร
อันนี้คือว่าเรานี่เป็นคนตกหล่นนะบ่ได้เฮ็ดหลายปีบ่ได้เฮ็ดหลายครั้งเลย
เสื้อตัวนี้นี่เท่าไรอันนี้
โดยบ่ต่ำกว่า 500,000 จะไป
กระซ้ำกันนั่นแหล้วกับเสื้อเจ้าน่ะราคาเดียวกัน
สิไปซ้ำกันจักเทื่อ
เอาแล้วสิมา ถามเรื่องเสื้อแล้วบัดนี้
<laughs> มิตรกี้พูดน่ะจับเสื้อกันมาแหละ
สิมาประโมทเสื้อบ่นี่บ่
โปรโมตเสื้อ
โปรโมทเสื้อเห็นว่าเมียขาย
เสื้อบ่แพทย์
ปา
เสื้อโปรโมทเสื้อแล
แต่บุญช่วง้
ดโธ่
ว
เฮือ
โพดแหละอันนี้นะ
นุ่งมานี่แต่บุญช่วงเฮือยังได้ชักอยู่
บ่ซักไหน
เห็นว่าเมียขายเสื้อก็ได้โอ้ว่าเนาะสิ
ข่อยนี่ซัก
เสื้อยีน
ว่าก็ได้
บ่อีหลีเด้อตัวแพทย์จังบ่ซักอีหลี
เอาเข้าเรื่องเลยเฮ็ดอะไรก็
มันเสื้อนี่นะมันนานเปื้อน
เข้าเลยเด้
ฮะ
เข้าแล้วเลยนี่
ลองเอาใส่แล้วกินนี่
อ่ะเท่าไรอันค่าจ้างไปนะบาทนะ
ฮะ
บ่แม่นค่าจ้างฟังเบิ่งเพิ่นนั่นแหล้วการเสีย ค่ากาจ้ำน้ำเมืองน้ำมันเนาะมันก็หลายอย่างคำว่า
แม่น
หลายอย่างอยู่แต่ว่าตอนนี้นะยังทันได้นั่น
ค่าจ้างนี่มัน บ่คักได้ บ่ค่าจ้าง
อันนี้มันเป็นแค่แบบว่าการ
ค่าธรรมเนียมเนาะ
ปรึกษากันยังบ่ได้ถึงขั้นว่า เด็ดขาดนะนี่เนาะเพราะว่าเราต้องไต่ตอง เราต้องไต่ตองให้มีอันหลักฐานครบถ้วนก่อนได้ เจ้าไปเว้าให้เราฮู้แล้วปุ๊บเตลิดเปิดเปิงไปได้สาวใบเราบ่ให้อยู่ให้พ่อพ่อเว้นอีก
แม่น
ซ้ำปลุกใกล้ๆตื่นได้
เว้ารถ เว้ารถเป็นไดฉันจุ้มอ้ายจะเอาเจ้าไปปัวเว้านี่
ก็ตรงๆเลยเนาะ
แม่น
แต่เราก็อยากไปอยู่ได้มื้อน่ะ
เขาก็ต้องถามแล้วแม่นในคลิปมันเบาน้อยเนาะ
แล้วใดก็
แล้วว่า
ยินว่าเราจะไป
นั่นอย่าไปฉีดยาบอกมันยาบ้า เป็นบ้านะ
มันว่าเอาไปปัว แล้ว
ทางบ่าวเทินนี่บ่มีปัญหาเนาะ
เพราะว่าคันละ
มันบ่ได้แม่นไปโรงหมอนะ
เขาต้องถามตรงๆเลยนะ บ่ตัวนะ
ชวนเราต้องชวนเรา
แม่นเฮาต้องถามเราโลด
บ่แพทย์ยังทับใจว่าได้วานนี่ว่ะที่เอาไปฝากอันนี้พวกให้เพราะก็บอกจ้อยหุ่นเช็ดน้ำตาบนทุนละหนู
เอาแล้ว
ให้แล้ว
มาสั่งว่าแท้
ใจอ่อน
ให้คิดกันว่าสงสารคิดกระบาบสบายบ่
กระบาปได้
คือไอ้น้อยว่าแหละมันคือไปส่งเรานี่
คลิปโซเล่กัน
บ่น้อยยังน้ำตาตกได้เห็นคลิปออกมาน่ะนะโอ้
เฮา
แบบมันเศร้านะเห็นแบบมันนะฮะเมื่อวานเนี่ย
ต้นพี่ต้น
ต้น
เฮาบ่ได้เป็นบ้าในเราสิห้องอยู่นั่นนะ เอาเมื่อน้ำ
บ่น้อยเห็นคลิปเมื่อวานก็ยังโอ้น้ำตาตกในต้นน่ะนะเบิ่งคลิปไปสองสามลบ
พ่อตัวเพิ่นอยู่บ่ พ่อตัวสบายบ่วานะ
โอ้บ่พอ
สุภากันให้แล้วสนะ
เอาให้แล้วเนาะยันเราตายเนาะ มีคลิปออกมาแล้วเฮ้ย
แม่นแต่เขาอีตนตอนเอาไปนะ
จะเราจะกินข้าวจังใดอยู่จังใด
นั่นแหละอุกอ่างรถตอนนี้ค่ะ ตอนไปอะไร
ตอนไปเนี่ยนะ
เฮาไปฝาก กับแบบ เฮามีโทษเขาเจ้ามาจับมันก็ต่างกันบ่แม่นบ่
ต่างบ่พอไทย
เพราะว่าเฮาไปฝากนี่ เขาก็ คือสิเกรงใจผู้ปกครอง เฮาบ่มีโทษหยังเด้เฮาไปฝากบ่อยากให้เรายุ่งเกี่ยวกับสิ่งนี้ละล่านี่
ถ้าคนมีโทษไปนี่กะจิว่าไปอีกแบบหนึงเด้
แม่นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิใช้ระเบียบอีก
อย่างแต่ว่าญาติพี่น้องนี่เต็มใจเอาไปฝากพังไว้เพิ่นเบิ่งดูแลซอยกันหั้นนะ
มีแต่ว่าคนกินกับลาวหมดแหล้ว
สบายดี
สบายดี
โอ้ปลาแตวตุ้ยแท้นี่
ตุ้ยหัวจ่อย
บ่ตุ้ยขึ้นเนาะ
พ่อกันเต็ม
หน้าบ่บอด
สิไปเยี่ยมสบาย
ขาวตลอดหน้าบ่บอด
ข่าวแห้ง
อ้าวคนข่าว
คนบอกคนมีเงินในนี่เนาะ
แม่นคนขี่
โอ้ยเจ้าของวีโว่ผู้ใด
พ่อกันจะอายนะเฮ้ย
เออ
จะอายแล้วบ่
ย่องไปย่องมาคันอยู่ใกล้ห้านนี่ซ้ำสิกินเรียบ150นี่
เอารถรถในห้างบ่มีแอร์บ่มีหยัง
เป็นแล้ว อยู่บ่อยู่ก็มาย่องกันนะ
ขี่เพิ่นขี่รีโวเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรหาอยู่บ่บ่ของไผ
บ่เหลวคันจะแซดกันโทรหาก็บ่รับได้นี่แต่แซดยังบ่อยากอ่าน
เป็นแล้ว
ก็อย่าเพิ่นดอกเฮาก็ขี่รถจักรนี่แหละ
ขนาดว่าบ่แซ่บได้นี่หมายเปิ้นนี่
เบิดแล้วเด้
แต่ว่าเพิ่น เว้าว่าบ่แซ่บคือจักยันว่าพอน้องแฝดกินน้ำเด้กินนี่
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นน่ะนอนนำเจ้าเพิ่นย้านผีนะเพิ่นว่า
สรุปแล้วนี่บ่าวบอสสิไปหาสบายนำกันบ่
ทีม หน้าข่าวเนี่ยทีมเมียข่อยขาย
อ่านะ
ขาว อันนะเว้าก็คือแล้วของเจ้าของหน้าขาวเลยเนาะแบบโปรโมทก็คืออยู่ไหน
อ้าวกาลี เมียข่อยข่าวและข่อยนะ
เอาแนะนำมาดู
สองมื้อสามมื้อจังทาเทื่อหนึง
ยังขาวเลย
บ่แม่นนะว่าข่อยทาคุมื้อนะ
ติดต่อ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็
นี่คือเรื่องจริง
คลิปนี้ก็มีการมาหยอก
คลิปโซเลกันปรึกษากันหาทางออกช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจะเอาจังใดกับ
และครีมตัวนี้นะมันสิบ่เป็นคราบอีกทาแล้วนะมันสิใส่ไปเลย
สาวใบ บาง ทาน FC หลายคนก็ว่าอยากให้ไปทาง
คราบแล้ว น้อยอุดหนุนพร้อมชื่อให้เขาแหละน้อย
ศูนย์บำบัดให้ สาวใบนี่เอาไปบำบัด เพื่อว่าให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอะไรพี่น้องเอ้ยทางลุงสาวใบแล้วก็ทางญาติพี่น้องก็บ่มีปัญหาหยังว่าซั่นแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นดีเห็นงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าไปเห็นเหตุการณ์แบบ
สำหรับคลิปนี้ก็โอเคพี่น้องจากใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
นั่นดี อดบ่ได้สักเดียว
ให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสุกูสุคนจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะ